สวัสดีครับ สำหรับการสร้าง Customer หรือ Customer Card นะครับ อย่างแรกให้ไปที่ Tell Me นะครับ ค้นหา Customer แล้วก็คลิกไปที่หน้า Customer ตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้า Customer แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากสร้าง Customer ใหม่นะครับ ให้กดไปที่ New พอกดไปที่ New เสร็จปุ๊บนะครับ ให้ไปใส่ชื่อลูกค้านะครับ สำหรับ Number นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะรันให้อัตโนมัติ นี่ใส่เป็นบริษัทนะครับ ลูกค้าจำกัด นี่เราก็จะได้ Customer Card ของบริษัทลูกค้าจำกัดแล้วนะ แล้วก็สำหรับส่วนอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ไอ ซี Partner Code อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอธิบายอยู่ใน เอฟ อาร์ ดี ของ Sales Management นะครับ เลื่อนลงมาที่หน้าสารบัญนะครับ มันจะมี Customer Card อยู่ คลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะมีคำอธิบายรายละเอียดการตั้งค่าแต่ละ field นะครับ ว่า field นี้หมายถึงอะไรนะครับ อย่างเช่น number หมายถึงรหัสลูกค้า name คือชื่อลูกค้าอะไรแบบนี้ Sales person รหัสพนักงานขาย ก็จะมีบอกไว้อยู่นะครับ นี่เป็นส่วนของ address นะครับ ก็จะมีพวกรหัสประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็อื่นๆนะครับ สามารถดูได้ในเอกสาร เอฟ อาร์ ดี ของ Sales Management นะ อันนี้ผมจะลองใส่ตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น address นะ สมมติอันนี้เป็นบ้านบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่อะไรใส่ไปจุดๆๆๆไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่า address หนึ่งอ่ะมันเต็มนะครับ สามารถเอามาใส่ใน address สองได้นะ แล้วก็ จะมี Country and Region Code City Postcode อะไรพวกนี้ สามารถมาเลือกได้ที่ City มันก็จะไปโผล่ที่หน้า Postcode นะครับ แล้วถ้าเราเลือกสมมติว่าเราเลือก ลูกค้าที่อยู่ลูกค้าเป็น เขตป้อมปราบ ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ Country and Region Code กับ Postcode ก็จะถูกใส่ให้อัตโนมัติ ในส่วนของ Invoice ก็จะมีพวก Gen Business Posting Group อะไรพวกนี้ให้เลือก ก็เบื้องต้นก็สำหรับการสร้าง Customer Card ก็ประมาณนี้ กดย้อนกลับ แล้วก็จะเห็นว่าเรามีบริษัทลูกค้าจำกัดอยู่ตรงนี้ สำหรับ Customer Card ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ